กราบสวัสดีอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับอะไรเอ่ยคุณขวัญ <laughs> อยู่กับอะไร
Minecraft Mod The Sims ค่ะ
ใช่แล้วนะครับเสียงตบมือมา
ใช่
นะครับ
เย
โอ้โหตื่นเต้นไหมล่ะตื่นเต้นไหมล่ะแหม
้ ตื่นเต้น
โอ้โห กระแสการตอบรับความจิ้นนี่แบบว่าไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ
<laughs>
เยอะแยะมากนะครับคืออยากให้ผมแต่งงานกับคุณขวัญขนาดนั้นเลยเหรอ
อยาก <laughs> โทษ
<laughs> ผมถามเด็กไม่ใช่ถามคุณ
<laughs>
เดี๋ยวผมถืออะไรเห็นป่ะ
เอ้ยอย่ายังจะถือขวานอย่างนี้ไม่ดีนะ
เดี๋ยวผมจามหัวใจคุณออกมา
อ้อ <chuckles>
ถุย
โอ้ my god
ไม่ขนลุกไงก็ไม่รู้
โหทำไมต้องขนลุกอะพี่
ยิ่งกับพูดกับผู้ชายด้วยกัน
โอ้โห
<laughs> ล้อเล่น
นี่พี่เกลียดหนูขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> บ้าเหรอพูดเล่นนะครับต่อมาก็อย่างที่บอกกันไว้เนาะก็
อืม
น้องๆเขาก็บอกว่าให้นะครับ ทำ quest ขับรถใช่ป่ะ
ใช
เพราะน้องๆเขาอาจจะอ่ยากแบบชมเมืองอะไรอย่างเงี้ยว่าเมืองนี้มันแบบใหญ่โตมโหฬารแค่ไหนนะฮะเราก็จะมี NPC อยู่2คนเนี่ยซึ่งเป็นคนที่แบบว่าเป็นเจ้าของรถนั่นเองนะครับมาจากไหนไม่รู้นะแถมมีคอกให้ด้วยไม่ให้ไปไหนนะครับมึงอยู่นี่แหละนะไอ้2 คนนี้นะครับแล้วเราก็จะไม่คุยกับมันด้วยนะครับคุยสิเอาขวัญคุยสิ
ไม่รู้ ใช่ คุยอะไรอ่ะฮัลโหล นี่เราจะเนี่ยเราจะซื้อรถอะเราจะเอาอะไรมาซื้อได้บ้างอะ
<laughs> อ๋อการซื้อรถเหรอครับการซื้อรถนี่ต้องเอาอะไรเดีย เพชร1อันเอ้ยเพชรสัก2อันละกันครับ
เพชรสองอันเหรอคะ
เมียว่าไงอ่ะ เพชร2อันก็น่าจะน้อยไปอะค่ะแบบขอทองอีกสัก3ได้ไหมคะ
อ๋อโอเคค่ะได้ทุกคันเลยใช่ไหมคะเท่ากันใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ต้องเอาทอง3นะครับแล้วก็เพชร2แล้วก็ขอเลขอีก5ด้วยครับมึงมากขึ้นเรื่อยๆนะ NPC
เออสรุปทำไม <laughs>
ตีมันสักทีดิตีดิ
เอ้ยมันโกรธ
มากเรื่องจริงๆเลย เขาบอก out stop it stop it นะครับ
อ๋อโอเค
โอเคสรุปแล้วก็เป็นเพชร3แล้วกันเนาะเอ้ยเพชร 2 ทอง 3 เหล็ก5นะครับ
อ่ะเพชรสองทองสาม เหล็กห้าค่ะ
นะฮะต่อไปหน้าที่ก็เป็นหน้าที่ของคุณขวัญไปขุด
เอ้าแล้วจะมาที่เขาได้ไงอ่ะ
อะไรอะผมมาจีบผู้หญิงแถวนี้
โอ้
นี่มีน้องเขาบอกเห็นเปล่าคุณ
จีบทั้งวี่ทั้งวันอ่ะคุณเนี่ยว่า
ถ้าคุณอยากได้คนนี้เป็นน้องสาวอะคุณต้องคลิกขวาแล้วเขา follow me เขาจะไปนอนที่บ้านเราไง
อ๋อ
follow เขากลับบ้านแล้วก็ไป set home ที่บ้านเรา get it
แล้วเขาจะเป็นน้องเราเลยเหรอ
ไหม ฮะ
แล้วเขาจะเป็นน้องเราเลยเหรอ
มันก็ไม่เชิงกับเป็นน้องเราหรอกเขาก็ไปอยู่บ้านเราไง
อ่ะเดี๋ยวฉันลองทำดูคลิกขวาแล้วก็
เขาหลับอยู่ เธอจะไปปลุกเขาเลยเหรอ
อ๋อ
รอเช้าค่อยมาหาเขาไปนอน
โอเคโอเคโอเคนอนนอนนอน
นอนอีกแล้วนอนทั้งวัน <laughs> part ที่แล้วนอนไป3รอบ
พูดไวมากอ่ะ
ไม่ทำอะไร เนาะโอเคซอมบี้ครับไฟหน่อยเฮ้ยแมวผมตีป่าวะผมอยากรู้อะ
ใครวิ่งชนฉันตีเปล่าลองดูเลย
แมวมันตีเป็นอะ เอาแมวจัด
คุณต้องตีมันก่อน <giggles> เงียบ
ไม่เห็นจัดเลย
เงียบ
ไม่เห็นจะช่วยอะไรเลย
เดินหนีด้วยซ้ำ
ผมอัพ skill มันไปแล้วอะใครรู้บ้างอะผมไม่ค่อยได้ศึกษา mod นี้นะครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน อุ๊ย อะไร พี่อย่าตีหนู
เขายังเป็นเลเวล1อยู่เลยอะคุณแมวอะ
ก็คงต้องรอเพิ่มมั้ง ระวังซอมบี้ข้างหลัง
อ๋อ
ซอมบี้ข้างหลัง
อุ้ยอุ้ยอย่า เอื้อไงล่ะ
อ๋อ
เอาดิแมวโอ้โหแมวยังโหด
คือต้องให้มันตีคุณก่อน
ดีมาก
เฮ้ย คุณ creeper มาเยอะมากไปเถอะไม่ดี
ดีมากลูกรักไปแล้วเดี๋ยวเมืองพังวิ่ง
ไม่ดี ไม่ดี กลับบ้าน
วิ่งแล้วรันนิการัน <laughs> ไม่ใช่ละนั่นมุกอัมซังเนี่ย นะขอมาเล่นหน่อยนะ
รันนิกรัน
นะ
ไปปิดประตู
นิก้านี่แปลว่าอะไรคุณขวัญรู้ป่ะ
ไม่ปิดประตูวะ
ไม่ปิดแล้วผมนอนแล้วครับ
ปิก้าคนดำเหรอ
ใช่ นิก้า เร็วสิคุณขวัญเร็วดิ
นอนอยู่นอนอยู่
เร็ว
เดี๋ยวตี
โอเคตื่นแล้วครับเย่แล้วอะไรตุ้งตังตุ้งตังอ๋อข้างนอกนะฮะ
ตื่นแล้ว ก็น่าจะเป็น skeleton ข้างนอกค่ะ
เฮ้ยใครมาเอาลูกโป่งวางไว้วะทำไมผมไม่คุ้นเลย
เขาเอง <giggles>
แต่งบ้านไม่บอก
โอ๊ย
เดี๋ยวตี
เอา ทำไมล่ะคะ
ทำไมต้องมาทำเสียงออดอ้อนนะคะคืออยากได้เราขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ทำไมเธอพูดจาร้อนร้ายแบบนี้ล่ะคะ
มันจะไม่เหมือนแบบว่าโปรเจกต์นี้มันจะไม่เหมือนคู่จิ้นแบบว่าเหมือนจะฟิลลี่คุงเลยที่เป็นแบบพระเอกหรือว่าเป็นแบบแต่ก่อนนี้เป็นอะไรนะว้า
เอาอุ้ย อันนี้พูดจริง
แมว
ตายบ่นี้
เว้ยแมวผมถึกทึนดีมาก
ยัง ตึกถึน
ซ่อมก่อนโอ้โหพังหมดเลย ไม่ได้ผมจะไม่ให้เมืองผมพังอย่างนี้ครับ
<clears throat>
รีบซ่อมเลย
เอาน้องแมวคุณขึ้นมาก่อนปะ
อุ๊ย ตอนนี้เริ่มหิวแล้วครับแมวออกมา
เนี่ยยังไงเราก็ต้องลงไป
แมวมันไม่ออกมา
ขุดแล้วเนี่ย
เออว่ะเออขุดตรงนี้ไปเลยแล้วกันเนาะ
ไม่ มันมีตรงนี้
creeper
เราแนะนำตรงนี้เลย ไม่ต้องขุดมาก
ซับ
อะไร ซับอะไร
creeper นี่แน่อย่า
คุณตีมันตายสิ
ตายซะให้รู้แล้วรู้รอดเอ้ยอย่าให้ เอ้ยอย่าให้
ช่วงนี้เราไม่สนใจน้องสาวไปสักครู่แล้วกันค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปทำภารกิจเพื่อที่จะเอารถดีกว่าเนาะ
ใช่ ตอนนี้ผมหิวอะครับปัญหา
เดี๋ยวมีเนื้อหมูให้ค่ะ
โอ้ยดูดิฟาร์มผักเรานี่มันแบบสุดยอดมากเลยคุณขวัญแม่งแอบมาทำ
กินไหมเนี่ย เนื้อหมูว่ะ
ไหนเนื้อหมูกินทุกวัน
ติดมัน ติดมัน
ใช่ขาดอย่างเดียวคือเนื้อคู่ทุย
ยืนอยู่ตรงนี้ไง
ทีอย่างนี้แล้วมึงเน่าเลยนะมาเอามานะ
<laughs>
นี่นานๆทีผมจะตอบกระแสจิ้นนะเนี่ยโอ้โห
อ๋อ
ปกติผมไม่ทำนะใช่
ปกติไม่ตอบใช่ไหมคะปกตินี่ผลักไสไล่ส่งอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ไปนะครับเห็นน้องๆชอบไงเอาใจหน่อยฮะ
เหรอ ใช่เปล่า
มีน้องคนหนึ่งไว้คอมเมนต์บอกพี่ครับแต่งงานกับคุณขวัญ
ว่า
ได้ไหมเอ้ยพี่คะหรือพี่ครับได้ละแต่งงานกับคุณขวัญได้หรือเปล่า
<giggles> นี่ตรงนี้คุณ ตรงนี้เลย
มีวงเล็บด้วยนะเฉพาะในเกม
ก็จริงปะล่ะก็เฉพาะในเกมไง
ในเกมก็หมายถึงว่าอย่าทำจริงนะพี่ ไม่งั้นพี่คิดผิดอะไรเงี้ย
กามทำไมน้อง
<laughs> ตุย
โอ้โห
บ้าเลยน้องเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ได้
เสียใจ
เดี๋ยวผมขุดไม้ก่อนนะครับขุดไม้
พูดจาล้อร้ายมากค่ะอุ้ยใส่หมวกแป๊บลืมใส่หมวก
ตอนนี้ผมยังไม่มี ice pick เลยเอ้ย ice pick เฉยอะไรนะ pickaxe
Pickaxe
ice pick นี่มันเป็นมีดใน Ragnarok นะครับติดมา เฮ้ยผม
ขุดไม้ไปอีกสักนิดนึงก็ได้ค่ะ
โอ้โหเราก็ไอ้นี่อีกอะวางไม่ได้ใช่ไหมโตคาร์บอะ
ลองคราฟดูระวังดู
เธอแก้ยังเนี่ย
มันได้แล้วนะของเราอะ
เย็ด
เราไม่รู้มันแก้เปลี่ยนที่ไม้ไม่น่าจะเป็นนะได้อยู่ละ
เย็ดเย็ดวางได้แล้วว่าโอ้มันแซบอีหลีอะ
โอเคปะ ลงตรงนี้ได้ไหมอะ
ลงไปดิ
น่าจะได้ เดี๋ยวมันมืดอะ
เธอก็ต้องขุดไงเอ้ยอยู่ไหนล่ะลงทางนี้อึ๊บอึ๊บ
ว้าวมาถึงเราก็เจอโคแล้วโอเคไม่ได้ทำเป็นไฟ
ใช่เลยครับขุดโคครับ ขุดโคนี่คุณขวัญนี่อาจจะแบบเหงือกเพเวออะ
ทำไมอะ
หนาว
นี่นึกไม่ถึงว่าจะเล่นมุกนี้นะคิดว่าจะเล่นมุกวัวซะอีก
เออ
มันไม่เหมือนหรอก กูมั่ว
ฮะ
เปล่า
ก็วัวก็โคใช่ไหมล่ะ
ใช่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 
แต่อันนี้เป็นโคด หนาว
อ๋อ หนาวเหน็บเหน็บหนาวอะไรอย่างงี้
ใช่ ไม่ต้องดราม่านะว่าทำไมพี่ใช้ pickaxe ขุดไอ้ดินดินเนี่ยครับที่เกียจเปลี่ยนโอเคปะ
<chuckles>
<laughs> ง่ายๆเลยใช่
ง่ายๆอย่างงี้นะคะเนี่ยอ๋อ
เดี๋ยวผมต้องทำเบ็ดตกปลาให้น้องแมวผมกินด้วยนะเข้าใจหรือเปล่า น้องแมวผมนี่
ใช่เพราะว่าน้องแมวต้อง ป่า
เกิดจากอาการบั๊กนะครับทำให้มันอยู่กับผมนานเหลือเกิน ไม่ใช่บั๊กหรอกผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วผมก็เสกออกมาแล้วก็ จับมันเลี้ยงเฉยเลยแล้วก็ไม่อยากทำร้ายมัน
อ้ามันพังอ่ะ
อะไรครับ อะไรตัง
ของพังไงต้องคราฟใหม่
โอ้น้องขวัญ
นี่ลงมาตรงนี้นี่อะ
รอพี่ดินี่ทำเป็นพระเอกบ้างไง ลอง อาจจะไม่เข้าเท่าไหร่
พี่จะทำอะไรนะ
<laughs> ทำแบบเป็นเสียงพระเอกบ้างไงครับ
อ๋อ
โอ้น้องขวัญ น้องขวัญมีหินไหมครับ
ไม่มีอะค่ะขุดใหม่เลยพี่
เนี่ย
หนูเจอ iron นะเนี่ยต้องขุดหินอะ
พอ ท่านผู้ชมครับดูนะครับพอผมแรดแม่งเสือกไม่แรดตามผมนะ ที่ผมไม่แรดแล้วแม่งเอาใหญ่เลยนะ
<chuckles> อะไรคะพี่
ตลก
ทันไหมอะคะ
อะไรทัน
ไม่น่าจะทันใช่ไหม
นี่ไงเหล็กเอาไว้สิ เหล็ก 5 ก้อน
ก็เจอแล้วไงแต่ฉันต้องท้าไปนั่นก่อนครับที่ขุด cobblestone ก่อนนี่
กว่าจะได้รถนะคุณขวัญโอ้โห
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ก็ใช้เวลาอีกนาน <chuckles> กว่าจะเจอเพชร่
ใช นะ
ให้ตายสิ
เฮ้ยคุณเคยดูนี่หรือเปล่า
ดูอะไรเหรออ๋อ
<laughs> ที่ผมไปขุดเพชรกับคุณเป้โอ้โห ผมนี่ช่ำชอง
ร้ายมาก
ไม่ใช่อะไรหรอกครับแม่งดวงล้วน
แล้วอันนี้คุณจะพาเราไปเจอเพชรได้ง่ายๆเหมือนอันนั้นไหมคะ
ๆไม่น่าจะง่ายครับ
<chuckles> ทำไมล่ะคะ
บอกตรง ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่ค่อยเก่ง
เดี๋ยวเรา อื
ไปครับไปครับคุณขวัญรู้สึกยังไงครับที่ตอนนี้แบบนัก caster หลายๆท่านนี่เริ่มหันมา cast หมด <laughs>
<laughs> รู้สึกไม่มีจุดยืนแล้วค่ะรู้สึกว่าเขา
รู้สึกมีจุดยืน
cast กันเยอะเกินมันก็
ใช่
อาจจะดูน่าเบื่อไงมันอาจจะดูแบบเอ้ยเขาจะไปดูช่องนู้นกันหมดแล้วลืมดูช่องเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วน้องๆต้องทำยังไงครับนี่ก็อย่าลืมเลือนของเก่านะเจอของใหม่ยังไงของเก่าก็ยังแบบว่า
เอ
ยังฮอตอยู่ใช่ไหม ยังเอ็กเซ็กหมวย
มั้ง
ยังเอ็ก
ยังแซ่บกว่าหรือเปล่า
ยังแซบกว่าเหรอ
เหรอไงเหรอไง
ไอ้น้องแมวนี่ไม่น่าพามันลงมาเลยโถ่เอ้ยมันไปนั่งไว้บนบ้านก่อนได้ไหมฉันยังหิวข้าวอยู่เลยเธอ เดี๋ยวไปหา
เดี๋ยวฉันทำให้แป๊บหนึ่งนะคะ
มา นี่
แป๊บหนึ่งนะคะคุณสามีเดี๋ยวทำให้นะคะ
โอ้โหแม่งยังไม่ทันจะแต่งงานเลยเรียกกูสามีแล้ว
<laughs>
ไม่ใช่ละเอ้ยแต่ตอนนี้ผมก็ยังอิ่มอยู่ละผมแอปไปไงนะครับ
สรุปอิ่มหรือหิวคะ
เอ้ยไม่อิ่มหรอกมันก็ ไม่ค่อย ช่างมันเถอะ <laughs> งงวันนี้งงนะครับ
นอนน้อยใช่ไหมคะ
ไม่นอนน้อยครับนอนเยอะอีเอ๊ะผมกำลังจะไปทำอะไรนะอ๋อผมจะเอาแมวกลับบ้านนี่เองผมลืมไปหมดเลย
แหม
น้องๆคิดว่าเราจะสัก10 part เราจะได้ไหมเนี่ย <laughs> รถ
โอ้โหได้ดิ
เฮ้ยบางทีแม่งดวงไม่มีนะเว้ยแม่ง ขุดเท่าไหร่มันก็ไม่เจออ้าวคุณขวัญไปไหนเอ้ยถ้ำอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยหาถ้ำไม่เจออ๋อเจอละ
อยู่ข้างหน้าบ้านไงเดินมาอีกหน่อยหนึ่ง
วันนี้แม่งเมาเมานะเมาเมาแล้วก็พูดเยอะเป็นพิเศษแล้วก็พูดไม่รู้เรื่อง
เอาอะไรคะ
เมารักทุย
โอ้ย
แม่งมึงจะอ้วกกันไปไหมเนี่ย ทำไมเธอไปฆ่าหมูมาตอนไหนเนี่ยทำไมเป็น
ตั้งแต่ part ที่แล้วแหละ
คนโหดร้ายอย่างเงี้ยครับ
ตั้งแต่ part แรกละ เราต้องใช้เขาเพื่ออยู่ เราต้องพึ่งพาอาศัยกันใช่
จริงป่ะ งั้นผมฆ่าไอ้หมูนี่ก่อนแล้วกัน
อ่ะอันนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้ด้วยนะ
อันนี้ข้ามไม่ได้
ทำไมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ที่ผมเจอเหล็ก
ใครจะดูแลคุณล่ะคะ <laughs>
ผมนี่อยากจะ
เสียใจอ่ะคนดูเขาจะแบบว่าคู่นี้มัน
ตอบว่า
<chuckles> ไม่เหมาะกันเลย
ก็คุณไงตุย
อ๋อ
อ้วกไหม
ก็ไม่อ่ะ ก็แปลกๆอะรู้สึกแปลก
รู้สึกแปลกๆรู้สึกแปลกๆรู้สึกดีแปลกๆใช่ไหมครับที่ผมไม่ขัดนะฮะ อันนี้คุณขวัญเขาจ้างผมมานะ500
<laughs> ไม่ได้จ้างอะไรเลย
แม่ง
มั่ว
รู้สึกหยิ่ยๆไหมครับท่านผู้ชม
ไม่หยืยหรอกเฮ้ยทำไมมันขุดมาไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ไม่ได้นะเดี๋ยวน้องๆเขาจะบอกว่าพี่ดูพยายามไปอ่ะพยายามไง
อืมพี่ดูพยายามไปมันไม่เหมือนอ่ะพี่เลิกเถอะ
แบบแกล้งเยอะๆดิอย่าเป็นพระเอกผมไม่ได้จะเป็นพระเอกอยู่แล้ว
อืม น่ะ ก็อย่างนี้ไง
อะไรวะแม่งมันดูดิเขามีแบบ feel อารมณ์ออกคลิปนะครับ อันนี้กำลังดราม่าใช่ไหมครับไม่ครับผมจะไม่เป็นแบบ
<chuckles>
คู่จิ้นแบบว่าหวานแหววนะผมจะเป็นคู่จิ้นแบบตบตีครับแบบจัดหนักจัดเต็ม
ออกแนว ออกแนวจำเลยรักหรือเปล่าคะ <chuckles> โหดร้าย
อารมณ์ประมาณอย่างนั้นนะครับ แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับตบเป็นตบตีเป็นตี เหมือนไอ้นี่ไงอะไรนะได้ดูกันนะไอ้นี่ไง
อ๋อ อะไร อ๋อกามเทพ
น้ำตากามเทพครับจะเป็นแบบ
น้ำตาลกามเทพ
ติ๊กอย่างนั้นนะครับเอ้ยใช่ตักดิตักบริบูรณ์ติ๊กเฉยเลย
ติ๊กไหนวะติ๊กชิโร่เหรอคะ
ติ๊กชิโร่นั่นรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงโอ
เหมือนรักเราใช่ปะ <chuckles> ไม่ใช่
้ ฟันผุทุย
<laughs> กูก็หยอดใหญ่เลยแล้วรีบลงมาเลยดิช้าจุง
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง แม่งดูดิแม่งทำเป็นบอกหยอดหยอดใหญ่แม่งเฮียเขินจริง
<chuckles>
<laughs> อุ้ยผมพูดคำหยาบอะ
บ้าใครเขิน อ้าววางให้หน่อยวางตรงนั้นแหละนี่ที่พักพิงเรา
วางอะไร เอาอีกแล้วโอ้โหโต๊ะเอ้ยผมไปวางไว้ข้างบนแล้วคุณ
วาง furnace เอ้า
เฮ้ยนี่แม่งตันแล้ว
ตันอะ
เฮ้ยทำไมผมพูดคำหยาบบ่อยจังเลยอะ ร้องไห้แป๊บ
อ๋อถึงไอ้นั่นแล้วเหรอ bedrock แล้วเหรอ เฮ้ยทำไมถึงไวจัง
หรือเขาจะมีให้เราไหมเนี่ย ไม่ใช่แม่งคนสร้างมาบอกไม่มีเพชร
<giggles> บ้าต้องมีดิเพราะว่าเหมือนเขาจะไม่ได้มาปรับปรุงอะไรด้านล่างนะ
ก็คงไม่ปรับหรอกแล้วถ้าปรับก็นะโหดไปไหมแบบสร้าง
ว่าจะเอาแบบ
เองทุกอย่าง
เอา อืมเอาอาจจะเอา map แบบเรียบมาแล้วก็โอ๊ยตกหลุมรัก
ทนไม่ไหว
<giggles>
ที่ขึ้นไม่ไหวนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ <laughs> หนัก <laughs>
ดี
ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหว
ขึ้นไปไว้เธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน
เธอใช่ไหมเป็นคน ถุย
อย่ามาทำได้งั้นนึกว่าฉันกลัวหรือไง
<sighs> แม่งร้องอย่างนี้แล้วแม่งไปนึกภาพหน้าเธอนี่แบบ
<chuckles> ออกจะน่ารักโถเอ้ยให้ตายสิ
นึกว่าฉันกลัวแล้วไงตอนที่นึกหน้านี่เริ่มกลัวแล้ว
<chuckles> ให้ตายดิ้นทำไมพูดจาอย่างนั้นล่ะคะ
เฮ้ยนี่มัน
คุณขุด
redstone บุงบังคุกคักคุกคัก โอ้โหมันจะมาปั๊มเลเวลจากบอก
ทำไมอะ
ก็ตรงนี้มันมีแต่ redstone เต็มไปหมด
อ๋อ อ๋ออันนี้กาเวล
เฮ้ย เจอเพชรแล้วใช้เหล็กขุดใช่ใช้เหล็กขุดใช่
เอาจริงดิ เออใช้เหล็กขุด
ตื่นเต้นตื่นเต้น
จริงว่าไหนวิ่งไปดู
เฮ้ยโอ้ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ทำไมมันไม่ขึ้นอินเวนเตอร์คุณได้
คือแบบว่า
แต่วะ
โชคดียังไงก็โชคดีอย่างนั้นนะครับ โอเคมีรถขับแน่ๆต่อไปทอง
<giggles> ได้เท่าไหร่อ่ะ
กี่อันนะ ได้มา4อันครับ
อ๋อพอดีดูหน่อย
คนละ2
โชว์มีโชว์มี
Show me your hand
โชว์ว่า <chuckles> โอ้ nice โอเค
เอาไป 2อันนะครับ
thank you ของเต็ม <chuckles> เอาดาบคุณไป
เนี่ยครับมันเอาไว้ให้ผมขอแต่งงานนะครับเนี่ย
อะไร
คุณต้องเสียสละมาหนึ่งอันครับ
เพชรอะเหรอ
ใช่ ถุยคุณเล่น
ขอคุณแต่งงานใช้เพชร
คุณน่ะต้องมาขอผมแต่งเว้ย
อ๋อเหรอไม่ใช่ผู้ชายขอผู้หญิงเหรอ
ใช่เราจะแหวกแนวไง
อ๋อโอเคโอเค
ผมจะได้แบบเล่นตัวแบบอ่ะอย่าสิขวัญฉันไม่แต่งกับเธอหรอก
ใช่ส
ประมาณว่าไงิวะเหมือนในละครอะไรเงี้ยขวัญฤดี
อ๋อ
ฉันเธอมันมาจากยศตระกูลที่ต้อยต่ำ
<laughs> เกี่ยวอะไร
ฉันไม่เอาเธอหรอก ฉันไปเอาหมูดีกว่า <laughs> ล้อเล่น
โหดร้ายแล้วคุณขุดอย่างนี้คุณจำทางขึ้นได้ไหม
ไม่ได้ครับ เด้
โอ้ย
ตอนนี้อาจจะขุดอยู่ใต้บ้านตัวเองนะครับ ตึกตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะจะเต้นอยู่แล้วเนี่ยตึกโต๊ะตึกโต๊ะตึกโต๊ะ
เสียงมันโต๊ะขนาดนั้นเลยเรามาลองทฤษฎีกันอีกครั้งนะคะว่า
เจอทองอีกแล้ว
จริงเหรอ
จริง หนึ่งอันเองเหรอทำไมน้อยจังเลยอะ
ไม่โกหก
ไม่โกหก โก ฮ่า คุณขวัญทำงานหน่อยดิครับโอ้2 อันแล้วอ่ะ โอ้3 อันแล้วอ่ะโอ้ได้รถขับแล้วอ่ะโอ้ยก็ไม่อะไรอ่ะนะได้รถขับแล้วอ่ะ ไปดีกว่าฮะแค่นี้ก็พอแล้ว
<laughs> อ้าวแล้วหนูอ่ะ
หนูก็อดขับรถไงครับผู้ชายต้องขับรถ
เออมันขั้นได้คนเดียวเอง
ได้แล้วโอ้โหเดี๋ยวเสื้อยืด
มันขึ้นได้แค่คนเดียวเองอ่ะ
อีอี อีอี
ไม่
ได้แล้วครับ1 คันนะครับผม
ไม่
เดี๋ยวผมปล้นมันกลับไง พอแม่งเอาให้มันปุ๊บปล้น
อ๋อ
มึงอยู่ในคอกใช่ไหมมึงออกมาเอาไม่ได้หรอกปล้นแม่ง
โหดร้ายอ่ะ ทำไมไม่เจออะไรเลยอ่ะ
ขวัญเร็วดีทำงานหน่อย
ต้องขุดลงไปลึกกว่านี้หรอ นี่ก็ลึกแล้วนะ
pickaxe เหล็กคู่ใจจัดมาดิ
นี่มันไม่มีอะไรเหลือแล้วเนี่ย
อะไรคุณขวัญยังไม่ได้เลยมันจะไม่มีอะไรเหลืออะไรล่ะ
<laughs>
แหม
มันเค็ม ไม่กินแล้ว
เค็มเค็มแล้วฮะกินดินนะปวกอะ <laughs> บ้าเลยปวกมันกินไม้โถ
<laughs> ได้อ๋อหนูจะคราฟไอ้นั่นนี่หว่า
ใคร
หนูจะคราฟทอช
เคยเห็นคุณขวัญแบบว่าน้อยใจบ้าง
ไม่มีใครเขาเห็นกันหรอกพี่
คุณขวัญเขาเป็นคนขี้น้อยใจนะครับเวลาน้องๆคอมเมนต์แบบอยากเห็นนมพี่จังเลยอย่างเงี้ยโอ้โคตรหยาบคายอ่ะ
หนูไม่เคยน้อยใจให้ใครเห็นหรอก
นะ
<laughs> ก็ หยาบคายดิเป็นคุณคุณรับได้เหรอ
นิสัยไม่ดี โอ้ผมยังเคยเลย พี่ตืดใหญ่เปล่า <laughs> บอกเอ้าน้อง อะไรวะ ผมมาแคสเกมนะไม่ได้มาขายตัวโธ่
ตืดใหญ่ป้าแล้วคุณตอบว่าไง
ใช่ไหม ผมก็ตอบว่าน้องก็ก้มดูของน้องนี่ครับ <laughs> ถ้าน้องอยากเห็น มากขนาดนั้น
อ๋อ
เอาดิคุณขวัญเร็วๆ
ก็พยายามอยู่มันไม่เจอทำยังไงอ่ะ
<laughs>
เจอแต่ iron เนี่ย
นี่ผมก็ไม่เจอเลยเนี่ย ตอนเนี้ย
มันจะครบ100อยู่แล้วเนี่ย iron เนี่ย รอเล่นไม่ถึงหรอก
อุ้ยเพชร
ฮะ
<laughs> 1 2
อ่ะ
3
ฉันเป็นคนอับโชค
4 5
โอ้โห
<laughs> ก็มีเพชร7ก้อนอีกแล้วนะครับโอ้โห
โอ้ my god
ทำไมซื้อหวยไม่เคยถูกเลยวะ สงสัยจะเป็นนักขุดนะครับ นักขุดเพชร
เป็นนักขุดมือฉมัง
ใช่ นักขุด
ไม่เห็นมีอะไรกับชีวิต <laughs> เจอแต่ iron
ผมกะจะทำ Minecraft อีกโปรเจกต์นะครับ แต่ไม่รู้จะมีใครมาดู
ค่ะโปรเจกต์อะไรคะ
<laughs> ยังไม่กล้าทำเลย
คนดูอ่ะมีอยู่แล้ว
มันก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมครับแมวจะมาดู
อืม
<laughs> คนไม่ดูแล้วแมวจะมาดูนะครับใช่ไหมเอ้าแล้วผมจะทำโต๊ะคราฟทำไมเนี่ยโอ้ยจะร้อง
แมวดู
ทำโต๊ะคราฟเฉยเลย
คุณอาจจะต้องการครับไอ้นั่นหรือเปล่า
ผมจะคราฟท็อตแต่ท็อตมันแบบไอ้นี่ได้ไง
ที่ขุด อ๋อครับในตัวได้
<laughs> หลอนนี่ละ
เนี่ยนี่พูดแล้วว่าเจอแต่เหล็กเนี่ย
เมาจริง
อะไรวะ โอ้
<laughs> เจอเหรอ เจออะไรเจออะไร
<laughs> เจอเพชร
ทอง ดีแล้ว
1 เม็ด
โอ้
<laughs> 1 เม็ดเองเหรอ
<laughs> นั่นคือแบบพระเจ้าเขาส่งมาหลอกคุณไงครับแบบ
โอ้แค่1 เม็ดเองเหรอ
เดี๋ยวผมต้องหลงทางแน่ๆเลย
โอ้นี่ไง2 เม็ด
เออดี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 
3 เม็ด
ดีดีดี5
อ้า แค่นี้แหละแต่ไม่มีทองอ่ะพี่
ไม่เป็นไรครับ
ขาดทองใช่ไหม
ใช่เราขาดทองอีก3เดี๋ยวผมหลงแน่เลยอะ
จะได้ไม่แน่ทองอ่ะ
<laughs> ผมขุดมั่วมากเลยนะตอนนี้ เดี๋ยวก็ได้ครับนั่นไงเดี๋ยวก็ได้ไม่ทันขาดคำ1
เจอทองแล้วเหรอ
2 3 4
4
5 6 7 8ขึ้นคุณขวัญได้รถขับแล้ว
โอเค
<laughs> โหดจังเลย ผมนึกว่าจะแบบว่านานกว่านี้แล้วเนี่ยโอ้โหแสดงว่าเรานี่ใช้ได้เลยใช้ได้อยู่
part เดียวก็ได้สุดยอด
ทีนี้แหละสิ่งที่ยากกับการหาเพชรคือหาทางขึ้น หา <laughs> ทางออก
ไปตามทางสิ นั่น ไป
เอาละฮะเรียบร้อยครับวันนี้เราจะมีรถขับแล้วนะครับเราจะได้ไปทำงานกันในเมืองนะครับถึงเราจะไม่มีงานทำก็จริงแต่เราจะแอปว่าเราทำงาน
นอนแอบ
ใช่ คุณอยากเป็นอะไรครับ อยากเป็นแอร์โฮสเตสใช่ไหมครับ
<laughs> อยากเป็นภรรยาของคุณนะคะทุย
อ้ายคุณขวัญทำไมพูดความในใจอย่างนั้นล่ะครับ
<laughs> อะไรใค พูดได้ไหม
พอน้องอวยแล้วคุณเอาใหญ่เลยนะไม่ธรรมดานะเนี่ย
ใคร ไม่มีหรอกพี่มั่ว
ไม่ธรรมดา ไม่มีหรอกไปอ่านคอมเมนต์แป๊บ <laughs> แม่งอย่างเยอะ
<laughs>
โอเคตอนนี้เราไปแลกรถกันไหมไปเผาเผาที่บ้านก่อน
เอ้ยนอนก่อนไหม
นอนก่อนก็ได้อะ ดูดิแมวผมน่ารักจังเลย
อ่ะมีอาหารให้แมวคุณเนี่ยให้ลูกคุณอะ
โยนมาครับเฮ้ยไปเอามาจากไหนปลา
ฮะ
โกงเหรอ
<laughs> ไม่ได้โกงมันตายจากตัวอะไรสักอย่างอะ
แน่แน่ หันหน้ามามองครับ แน่แน่
อะไรคะ
อย่าเข้ามาใกล้ให้หันมามองไม่เฉย
<chuckles> ถ้าจะกลัวกันขนาดนั้นแยกบ้านก็ได้
นี่มีงอนมีงอน ถ้าเธอจะแต่งชุดมาขนาดนี้
<laughs>
<laughs> สมัยสงกรานต์นี้จะไปอากูโก้ที่ไหน
<chuckles> ใสๆ
ใสๆด้วย
โถเดี๋ยวใส่กระโปรงปิดแป๊บ ใสๆ
ปิดบ้างอะไรบ้างหน้านี้มันหน้าหนาวถุย มองออกไปสิ
มันปิดแล้วมันมีกางเกงแบบซอมบี้ด้วยอะ
มองออกไปนี่รู้เลย ว่าหน้าหนาว
<laughs>
<laughs> ต้นคริสต์มาสนี่รอคุณขวัญเอาไป3อัน
อะไรเยอะ
ทองไง
อ๋อโอเค thank you
คุณจะต้องคิดด้วยนะว่าคุณจะขอผมแต่งงานที่ไหนนี่ให้การบ้าน
อ๋อเดี๋ยว เราไปหลังไมค์ทัวร์เมืองสักแป๊บหนึ่ง
หลังไมค์ด้วยอ่ะอุ้ยเขินจังเลยอ่ะวิ่งมาหลบตรงห้องครัวแป๊บนึง
เปล่า <chuckles>
<laughs> แม่งโคตรสลับบทเลย
ป้าพร้อมยัง
เหมือนกูเป็นผู้หญิงเลย ฮะ
พร้อมยังฉันมี iron อยู่แล้วเนี่ย19อันอยู่ในตัว
เดี๋ยวกันดิ เดี๋ยวกันดีเดี๋ยวผมต้องไอ้นี่ก่อนดูก่อนแป๊บนึงนะโอเคไป
ที่เผาแล้ว ปะ ประตูบ้านไม่ปงไม่ปิดหมด <chuckles> ไม่ได้ปิด
ปิดด้วยโธ่ เดี๋ยวจะโคโจรเข้าทำไงครับ
<chuckles> มีโจรด้วยอ่ะ
นี่ครับ
มีแต่พี่บี้จะเข้า
ไปดีกว่าอี
มาแล้วน้องสาวอยู่ไหนเนี่ย
ไปเอา Mod มาลงเพิ่มที่คุณขวัญ <laughs> โอ้ยจะลงเพิ่มอีกนะ
ลงอะไรเพิ่มอีกอะคะ
ไม่รู้ ไปเอาสิงหาลาสัตว์มาเพิ่มดิ
นี่คุณกันกด control ดู
ฮะ control เลยครับซูมอ่ะ
control เฉยๆ
อุ้ยดูดิไอ้นี่มันนางเอกอะไรเนี่ยนางเอกหนังโป๊เปล่าแต่งตัวอย่างเงี้ยถุย
เทวลา กล่องตูดได้เลย อ้าว
NPC ไปไหนคุณขวัญ
อ้าว
<laughs> โดนซอมบี้จัดแน่เลย
เออเพราะว่าเราอยู่กลางคืนใช่ไหม
เอาละฮะเป็นอาหารเช้าของซอมบี้ไปแล้วโอเคเรามาคุยกับวิญญาณกันดีกว่านะครับนายเราเอาของมาครบแล้วนะตอนนี้เราขอแลกหน่อย ได้เลย อยากเอาคันไหนก็เอาไป
โอเค
โอเคนะครับแลกของครับเพชร2นะครับ นี่แถมให้4เลยถุย
ทอง 3 iron สี่กับสี่โอเคได้แล้วเนี่ยสองคัน
iron 4อ่ะผมบอก iron 4อ่ะ
เออห้าห้าห้าเอาเพิ่มให้ห้าได้แล้ว
ชิบหายละอ่ะงงแป๊บ
เย้ก็ได้แล้วไง
แล้วทำไมทองแค่3อันเองอะ ผมใหญ่เข้าไปให้
ก็ทองอย่างละสามไม่ใช่หรอได้แล้วนี่หกแล้วนี่
นี่ไง
เอาใส่ไป
เหล็กยังขาด1 อยู่เลยวู้ขวัญเอาทองกลับเข้ามาอีกเอา
เอาคันไหนดีอะ ครบแล้วมันบั๊ก
อะไรอยู่เนี่ยผมงงไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย เอาทองออกมาดิงั้นนะครบแล้วนะดูนะเด็กๆดูนะครบแล้วนะเพชร2ทอง 3เหล็ก5นะเป็นพยานให้พวกวิญญาณนี้หน่อยนะครับ
อืม วิญญาณ
นะผมแช่งไปแล้วไม่มีผิดโอเคมาดูดีกว่าว่ามีรถอะไรบ้างนะครับ
เซลฟี่
อันนี้เป็นรถอะไรเนี่ย
ลองขี่แป๊บเดี๋ยวลองเท้าแป๊บ
อันนี้คือรถอะไร อันนี้คืออะไรอ่ะอยากรู้อ่ะ
อันนั้นมันรถเร็ว
มันไม่มีบอกหรอว่า ชื่อว่ารถอะไร
ไป อ่ะ
นี่ผมต้องสีแดง
เร็วใช่ไหมคันนั้นอ่ะ คันเนี้ย
มันคันเดียวกันเปล่าวะ
คันเดียวกันปะเหมือนจะคันเดียวกัน
นี่ผมสีแดงดีกว่า คุณขวัญนะขับรถคุณป้าไปผมขับคันนี้
<laughs> มันคุณป้าไปอ่ะ
ไม่ได้ครับ ไหนคุณขวัญจะเอาคันไหน
เอาคัน
สีแดงเร็วกว่าผมอีกมั้งนะคันนั้นน่ะ
มันไวไงสีแดงมันเร็วกว่า
เดี๋ยวลองขับแข่งกันดิ มา
มาหนึ่งสองสาม
รอ อย่าพึ่งสิเดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมก่อนโอเคนะผมติดปีกด้วยรถผมอะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวถอยมาเท่ากันก่อน
โอเค
1 2 3ไป เฮ้ยเร็วกว่าได้ยังไงอะ เธอมาเอารถคุณป้าไปเลย
ไม่เอา
นี่มันรถคุณป้านี่นา
เธอเอารถคุณป้าไป
โอเคครับสำหรับ part นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับรถคุณป้านะครับก็ เดี๋ยวเซลฟี่แป๊บ นะ
ไหนไหนเซลฟี่บ้าง
น่าจะเพียงพอแล้วนะครับเอาหลุ้ด
เย เซลฟี่
มาโอเคตอนนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราก็ได้รถแล้วนะฮะเดี๋ยวจะพาไปทัวร์เมืองใน part หน้าแล้วกันนะครับยังไงก็ช่วยติดตามกันต่อด้วยนะครับทั้งมุมของผมแล้วก็มุมของคุณขวัญนะครับนะอย่าลืมนะ2 มุมเลยนะ
ครับผม อืม
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งคู่นะครับ2มุมนะครับนะ รักกันชอบกันก็กดไลค์
โอเค
Subscribe แล้วก็แชร์ต่อไปนะครับเย้
เย้
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
แม้ผมก็รู้ว่าน้องๆนะครับอยากดูคลิปต่อไปนะครับยังไงก็รอกันนิดนึงนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าติดใจก็ Subscribe และก็อย่าลืมนะครับแนะนำผมให้เพื่อนๆได้รู้จักด้วยส่วนใครอยากดูคลิปอื่นๆหรือคลิปต่อไปคลิกตามนี้เลยครับ เย้